เลย จะต้องไปไหน
เดี๋ยวเราจะปล่อยปลากันแล้วนะคะ
ป่าไปไป
เดี๋ยวครับ หลานถือให้หน่อย
นั่งคู่กัน
นี่เหรอ
อย่างนี้แม่ถ่าย
เทไปเลยเปล่า
ต้นข้างๆตอไม้นั่นแหละ
เอ
เนี่ยเหรอ
อย่าลงไปโน่นนะลื่นลื่น
า
ตะไคร่น้ำมันลื่น
เดี๋ยวเต้อย่าเพิ่งยุ่ง
ปล่อย ปล่อย
เต้อยากปล่อยด้วยเปล่า
จะปล่อยด้วย
ปล่อยไหม
ได้ไปอยู่นั่งข้างๆ
จับแขนก็แป๋วไว้
ไม่ต้องจับ
จะจับ
จับแขนน้าแป๋ว
เฮ้ย
หันหน้ามา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปลานิลไปแล้วไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
นี่ก็อยาก
เขาทำดีนะเนี่ยติดนี่
นี่ไงมีด้วย
ติด ดอกไม้
แม่ถ่ายสิ เข้าไปตัวละ
โน่นไปแล้วปลาว่ายไปโน่นแล้ว
ไหนล่ะไหนล่ะ
เห็นไหมมันมีแรงว่ายเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ไป
ให้
แม่แข็งแรง
อยู่ตาม คลื่น
เขา
แล้วอะไรมันขึ้นมาแล้วเนี่ยหมดเวลาแล้วมั้ง
กินผักไง
แรง
เขากินผัก
<laughs>
เขากินผัก
ก็กินผัก
กินผัก
ปลากินผักอะ
กินผักได้
อ้าวถือ
ไป
ไปซื้ออาหารเลี้ยงปลา